สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูสมนึกติเลกศรีนะคะ ครูอยู่โรงเรียนอนุบาลบางใหญ่ค่ะ วันนี้เรามาพบกันในวิชาภาษาไทยเรื่องคำนามนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมเนื้อหาเรื่องคำนามกันเลยค่ะ ค่ะ เราพบกันในวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ เราพบกันในเรื่องคำนาม แต่เป็นคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะ เรามาทวนกันก่อนนะคะ คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ พืช สิ่งของ และสถานที่ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องคำนามไม่ชี้เฉพาะนะคะ คำนามไม่ชี้เฉพาะเป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อทั่วไป ไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจง เช่น โรงเรียน แมว สถานีรถไฟ หนังสือ สวนสัตว์ คุณครู ดูนะคะ คำนามไม่ชี้เฉพาะที่ใช้เรียกชื่อคน เช่น พระ ตำรวจ คุณครู ยาม นางพยาบาล เหล่านี้คือเป็นคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะ เราจะไม่ทราบเลย เช่น เราบอกว่าพระจะไม่ทราบเลยนะคะ ว่าพระองค์ไหนพระชื่ออะไร ต่อไปนะคะ คำนามไม่ชี้เฉพาะที่ใช้เรียกชื่อสัตว์ เช่น ปลา นก แมว สุนัข ไก่ เหล่านี้เป็นคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะ เช่นเราพูดขึ้นมาว่าปลา เราก็จะไม่ทราบเลยว่า ปลาตัวไหน ปลาพันธุ์อะไรนะคะ คำนามไม่ชี้เฉพาะที่ใช้เรียกชื่อพืช เช่น ไม้ดอก ไม้ประดับ ผัก ผลไม้ ป่าไม้ ต่อไปคำนามไม่ชี้เฉพาะที่ใช้เรียกชื่อสิ่งของ เช่น หนังสือ กระเป๋า พัดลม เสื้อ ตะกร้า ถ้าเราพูดขึ้นมาแบบนี้ว่า เช่น หนังสือ เราก็จะไม่ทราบใช่ไหมคะว่าหนังสือเล่มไหน เพราะเป็นคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะนะคะ ต่อไปคำนามไม่ชี้เฉพาะที่ใช้เรียกชื่อสถานที่ เช่น วัด โรงเรียน ศาลา สถานีตำรวจ หรือโรงพยาบาล เหล่านี้เป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะ เพราะเราจะไม่ทราบใช่ไหมคะ เช่น คุณครูพูดว่าวัด เราก็จะไม่ทราบเลยว่าวัดไหน เพราะเป็นคำนามที่ไม่ชี้เฉพาะ เราเรียนเรื่องคำนามไม่ชี้เฉพาะจบไปแล้ว เรามาฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐานกันนะคะ คำแรก เครือญาติ โฆษณา เคลิ้ม เงี่ย งูทะเล เคว้งคว้าง เงอะงะ เคอะ แคร่ เงียบกริบ เราเรียนเรื่องคำนามไม่ชี้เฉพาะไปแล้วนะคะ นักเรียนลองมาเติมคำตอบในใบงานที่คุณครูให้มา ดูนะคะ นักเรียนยกตัวอย่างในใบงานให้คุณครูด้วย แล้วเขียนคำตอบลงในสมุดนะคะ ใบงานคุณครูถามว่าคำนามไม่ชี้เฉพาะคือคำที่ใช้เรียกชื่ออันดับแรกใช้เรียกชื่ออะไรคะ นักเรียนก็เติมลงไป เช่น นักเรียนอาจจะบอกว่าใช้เรียกชื่อคน คนนักเรียนก็เขียนลงไปคน เช่น ยกตัวอย่างให้คุณครูดู เช่นตำรวจ เช่นนางพยาบาล เช่นครู ต่อไปก็เป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อสัตว์ ใช้เรียกชื่อพืช สิ่งของ และสถานที่ นักเรียนลองเขียนคำตอบลงในสมุดตัวเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน รับชมกันจบแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมทำใบงานที่คุณครูส่งมาให้ลงในสมุดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ